สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการรีวิวขนมเซเว่นนะผมก็เรียกว่าเป็นของที่มาใหม่นะครับก็เป็นของโอเดนย่านะผมแล้วก็มีขายเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะผมแล้วก็รอบนี้ผมทางโอเดนย่าเนี่ยมาร่วมกับ collab กับทางชินจังนะผมออกเป็นผลิตภัณฑ์นอกจากจะ collab กับชินจังแล้วยังไป collab กับทางคาเมนไรเดอร์นะครับก็เป็นชินจังคาเมนไรเดอร์นะครับผมแล้วก็ ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์นี่ครับด้านหลังครับจะเป็น standee นะผม อะคริลิกนะผมก็เหมือนเป็น stand นะผมแล้วก็เป็นตัวอะคริลิกที่เป็นแบบ ที่ตั้งเป็นอะคริลิกแผ่นๆนะครับผมแล้วก็นี่เลยผมจัดมาทั้งหมด 5 กล่องนะครับตอนแรกกะจะเก็บ ครบแก๊งนะผมแต่ว่า มีตัวหนึ่งนะผมที่ว่า หาไม่เจอนะครับผม ก็เลยได้มา 5 กล่อง คือในแก๊งนะผมนี่ก็จะมี ทั้งหมด 5 คนนะครับผม1 2 3 4 5 6แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเก็บสะสมเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนิดหนึ่งนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ตรงเป็นสติกเกอร์แปะ ตรงตัวที่เราจะได้นะครับแต่นะผมมันจะมีอยู่กล่องหนึ่งนี่ครับ มันแปะตรงกลางแบบนี้ครับทำให้ไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าผมเดาเนี่ยอยากได้ตัว Amazon นะผมก็เลยแบบเลือกกล่องนี้มานะครับ โอเคก็จัดมาทั้งหมด5กล่องนะครับผมนี่ 5 กล่องแต่ละกล่องก็ผมเลือกมาเนี่ยไม่ซ้ำกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา แกะดูทีละกล่องกันนะครับว่าเนื้องานด้านในนะครับตัวอะคริลิกเนี่ยจะมีขนาดเล็กน้อยหรือว่าใหญ่ ขนาดไหนนะครับล็อตที่ผมได้มาเนี่ยเป็นล็อตของ วันที่14 เดือน 6 ครับเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับผมแล้วก็เพิ่งลงที่สาขาเซเว่นที่ผมไปซื้อมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับผมนี่เลย จะมา แกะกันเลยครับ กล่องแรกนะครับ ทุกกล่องนะผม แต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีลวดลายนะผม แตกต่างกันนะครับจะมีทั้งหมด3สีนะครับ นี่ แกะทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมา เปิด นี่ครับในกล่อง เรามาดูกล่องรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมก่อนจะแกะนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอะคริลิกนะผมมีให้สะสมทั้งหมด16แบบนะครับแบบสุดท้ายเนี่ย น่าจะเป็นแบบที่แปลกที่สุดนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็น secret หรือว่าจะแบบสามารถเลือกได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็นี่เลยประมาณนี้หน้ากล่องนะครับจะมีทั้งหมด3กล่องนะครับจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ครับ แดงเขียวน้ำเงินนะครับผมนี่ครับมี3สีแบบนี้ โอเคครับมาแกะดูตัวสินค้าด้านในกันครับ ด้านในนะครับผมจะมีเป็นตัว ขนมมาแล้วก็ตัว <laughs> เล็กเหมือนกันนะผมนี่ ก็ ตัวนี้เป็นตัว ฮิมาวารินะครับ X Shocker นะครับผม X Shocker มา แกะกล่องนะผมด้านในก็มีขนมเราจะข้ามไปนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว มาซาโอะนะครับผมก็เป็นมาซาโอะ X Amazon นะครับนี่ รูปร่างตัวจะใหญ่กว่าตัวฮิมาวารินะครับ ก็แสดงว่าตัวสติกเกอร์เนี่ย แปะ แบบไม่ตรงนะครับ อีกกล่อง แทนแทนแทนนี่ครับผมก็เป็นตัว โบจังนะครับโบชันโบจัง โบจังนะครับผมโบจังก็โบจังนะครับ ก็เป็นตัวโบจัง X Super One นะครับผมนี่เป็นตัวน้ำมูกไอขี้มูกนะครับตัวนี้ อีกกล่อง นี่ครับอันนี้ก็ เป็นตัว คาซึมะคุงนะครับผมก็ X กับตัว Black RX นะครับ กล่องสุดท้าย นี่ที่เลือกมานะครับผม นี่ครับก็เป็นชินจังนะครับผม X กับ V2 นะครับแล้วก็มีแก๊งเนี่ยอย่าลืมนะผมมันยังมีตัวของนะครับผมตัวนี้ เนเน่จังเนี่ยจะ X กับตัว ZX นะครับผมอันนี้คือหาไม่เจอนะผมเดี๋ยวไว้ ก็จะต้องตามหานะครับจะได้ครบแก๊งนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาแกะ นะครับ แกะตั้งเป็น stand ดูแล้วกันนะครับตัวชินจัง นี่ เราแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอะคริลิกนะครับจะมีเพียงหนึ่งด้านเท่านั้นแล้วก็ ด้านล่างนะครับจะเขียนเป็น not for sale นะครับไม่มีขายนะครับก็ทำการแปะ ติดชินจังเข้าไปนี่ครับผมก็จะประมาณนี้ ตัวอะคริลิกนะผมถ้าแบบสังเกตนะครับมันจะแบบมองๆมนๆนะผมก็แนะนำให้แกะให้ลอกตัวสติกเกอร์ที่แปะด้านหน้าออกนะครับ แกะมาติด นี่ โคตรเท่นะครับผม ราคากล่องเนี่ยอยู่ที่39 บาทนะครับก็ ไปจัดกันได้นะครับนี่ครับตัวฮินาวาริ นี่ โบจังโบจัง โบจังโบจัง นี่ครับผม ตัว คาซามะคุง นี่ครับผมก็ แกะออกมานะครับจะแบบดูขนาดนะผมนี่ครับก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเรามองแบบภาพรวมนะครับก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยก็พอๆกันนะครับส่วนสูงของตัวอะคริลิกนะครับจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับผมส่วนสูงของตัวอะคริลิกเนี่ย ก็อยู่ที่6เซนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่6เซนก็บางตัวก็อย่างตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ5เซนนะครับผมนี่ก็6เซนกว่าๆเกือบ7เซนนะครับผมก็ขนาดประมาณนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้ที่ทาง 7-Eleven ทุกสาขาตอนนี้ก็น่าจะวางจัดจำหน่ายทุกสาขานะครับผมก็ไปหาเก็บกันได้ถือได้ว่า น่ารักดีนะผมแต่ว่าแอบแพงไปนิดหนึ่งนะผมถ้ากล่องสักประมาณ25 บาท ก็น่าจะดีนะผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ใครได้ตัวไหนนะผมเก็บครบไปถึงไหนเก็บครบกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็จากกันไปกับตัวชินจัง X Kamen Rider นะครับจากขนมโอเดนย่านะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าไว้เจอกันครับสวัสดีครับ